อ๋อ เอาละครับผม
ที่บอกว่ากดแฟลช
สวัสดีครับผม พบกับหำสุยนะครับผม มื้อนี้คือผมสิมีเรื่องสิมาเว้ามาบอกนะครับ เพราะว่ามื้อนี้ประสบภัยเอง เรื่องการขนแก่อ้อยนะครับ อันนี้มื้อนี้ผมว่าสิอัดคลิปแล้วล่ะ ก็เลยมาเว้าเรื่องว่า การสัญจรเนาะ ปีนี้คือฤดูกาลอ้อยนะครับผม แล้วแค่อยากมาบอกว่าเนี่ย มื้อนี้คือ ทีแรกผมสิบ่เว้าเด้ นี่ครับ เบิ่งบรรยากาศ เบิ่งว่ามืดส่ำใดครับ มันเป็นผลกระทบนะครับ ผลกระทบต่อหมู่บ้าน หลายๆ หมู่บ้านภายใน หรือเป็นภายในตำบลจังซี่นะครับ เราก็เลยว่าทีแรกสิบ่เว้าดอก มันก็เกิดเหตุการณ์หลายเทื่อมาก ช่วงฤดูอ้อยมาปุ๊บนะครับ แล้วก็คือมีเหตุการณ์ไฟดับ ไฟดับ ไฟดับนะครับ เนี่ย ไฟดับ แล้วผมก็เลยว่าอยาก เฮาสิร้องเรียนหน่วยงานใดได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นแบบใดวะ มันน่ะ มันเป็นทุกปีไหมครับ เรื่องไฟดับ ใส่อันอ้อยสูงนะครับ ใส่อ้อยสูงเนี่ย แล้วนี่มันมาก่อไฟในหมู่บ้าน เพราะว่าไฟในหมู่บ้านเฮา แม่นปะ นิสัยเฮาแบบ โอ้ย อยากได้หลายตันนี่ครับ ใส่เทินเทินแล้วสายไฟในหมู่บ้าน มันบ่คือจั่งทางหลวงนี่ครับ ในเขตอันชุมชนชนบทเนี่ย แล้วผมบอกว่า โอ้ย มันบ่แม่นหรอก มันมาทุกปี ทุกปีต้องมาเกาะสายไฟก็ เนี่ย ไทบ้านเดือดร้อนเลยครับ เดือดร้อนกันทั้งแบบตำบลน่ะ บ่ว่าอยู่ไสอ่ะ บ่เป็นเฉพาะบ้านผมนะ แล้วอันที่หมู่บ้านใดเป็นน่ะ ลองเข้ามา เพราะว่าบ้านเฮามันบ่เป็นถนนหลักเนาะครับ แล้วการใส่อ้อยเนี่ย โรงงานน้ำตาลเขา โรงงานเขาที่รับซื้อเนี่ย เขาก็มีมาตรฐานในการวัด เพื่อจะใส่เข้าตำ แล้วบัดนี้เป็นหยังไอ้พวกคนใส่อ้อยอ่ะ คือธรรมดาเนาะครับ คือมันก็อยากได้เงินใส่หลาย กูก็ได้หลายเนี่ย มันบ่สมควรที่เฮ็ด เพราะว่าชาวบ้านมันเดือดร้อน นอกจากสายไฟ จริงครับ คุณรับผิดชอบทุกอย่างเนี่ย มันมีแล้ว เพิ่นก็รับผิดชอบให้แหละ แต่ว่ามันบ่สมควรที่จะเป็นนะครับ บางทีมัน เนี่ย คือช่วงเนี่ย คนจะนอนแล้วเนี่ย อากาศร้อนนั่นแหละ คุณคิดว่านอนในบ้านน่ะ คุณสินอนจั่งใด เนี่ย ลองคิดว่า คุณจะนอนจั่งใด คุณสินอนวิธีใดเนี่ย เพราะมันร้อนไง เพราะว่าในบ้านเฮาเนาะ แนวบ้านนอกบางคนก็ติดแอร์บ้านทึบ บางคนก็บ่มีแอร์ มันก็นอนยาก มันบ่คือนอนอยู่ไฮ่อยู่สวนเด้ เรื่องแบบนี้เนี่ย ทีแรกผมยังบ่เว้าดอก มันเกิดประจำครับช่วงหน้าอ้อยอ่ะ เพราะว่าในบ้านเฮามันเป็นถนนที่แบบสายไฟนั้นจะสูงประมาณเท่าไหร่ 2.5 เมตรบ่ ประมาณนี้บ่ หรือ 3 เมตรอะไรมันเนี่ย ผมว่าแม่ง บ่น่า โอ้ แม่งซั่น ขอโทษครับ เว้ามัน บางทีมันเก็บกดเกินไปไหมครับ มันบ่สมควรที่เกิด แล้วผมว่าแม่ง เฮาสิหาแนวทางแก้ไขปัญหาจั่งใด เนี่ย แล้วก็เรื่องถนนพังเนี่ย ถนนพังก็สำคัญนะครับ เพราะว่าเกิดจากรถอ้อยเลย รถบรรทุกหนักๆ ถนนในหมู่บ้านก็พัง ผมก็เลยว่า โอ้ มันบ่สมควรที่ คือกฎหมายเขากำหนดไว้ส่ำนี้นะครับ คือจั่งยกตัวอย่างคือเหมือนกรุงเทพฯเนาะ ที่รถดำแล่นหนักๆครับ ทางพังอะ แบบนั้นครับ ซุมื้อนี้ฤดูกาลอ้อยเนี่ย ชาวบ้านเดือดร้อนอย่างหนักเลย หนึ่ง รถอ้อยอะ บ่ได้โทษทุกคันนะครับ อันนี้คือเว้ายกตัวอย่างบางคัน พอรถเป่ากลับมา พอฟ้าวกลับมาเอาอ้อย ฟ้าวกลับมาอ้อยเนี่ย แล่นแบบในหมู่บ้านน่ะ ในหมู่บ้านน่ะ ตามหลักกฎหมายอีหลีนี่ก็ต้อง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อันนี้แม่งมึงแล่นแบบปู๊ปู๊ไป เด็กน้อยนำหมู่บ้านครับ แล้วทางนะ ตามหมู่บ้านเฮามันก็แคบแม่นบ่ครับ เพราะว่าเฮาบ่แม่นถนนหลัก ถนนหลักมันต้องมีไหล่ทาง เขาเอิ้นไหล่ทางบ่หือ หั่นล่ะครับ ประมาณนั้นล่ะ เฮาต้องมีไหล่ทาง อันนี้ทางในหมู่บ้านก็แคบบ่พอแล้ว คุณเป็นรถพ่วง คุณต้องแล่นแบบอย่างเร็วอะ แล่นไปแบบปื๊ดไปอะ ผมว่าอย่างนี้ เป็นห่วงลูกบ้าน เป็นห่วงเด็กๆนะครับ เด็กน้อยบางคนมันบ่รู้ภาษีภาษาเนาะ คนบ้านนอกเฮาเนาะ มันก็แล่น มันก็ต้องมา มันอันตราย แล่นมาขี้ฟงขี้ฝุ่นมาเบิด เต็มที่ครับ ผมบ่ได้โทษผู้ใดเด้ แต่ว่าส่วนของผมก็มีอ้อย แต่เฮาก็พยายามแบบต้องเฮ็ดจั่งซี้นะ แบบเฮาก็ต้องบอกกันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่านี่บางทีมันก็บอกกันไปก็บ่ได้เนี่ย อยากขอร้องหน่วยงานใดที่เขาเจ้าซ่อยเฮาได้จั่งซี้นะ แบบบ่ โรงงานน้ำตาลก็คือแบบเขาเจ้าไปฮอดปุ๊บ เขาเจ้าก็ต้องมีเครื่องวัดได้ว่าสูงเกินไป เขาต้องขี่รถเข้าไปสอดก่อน โรงงานน้ำตาลเขาก็เฮ็ดเด้ แต่ว่าคนเฮาอะ นิสัยคนเฮามักง่าย เฉพาะบางคันนะครับ อันนี้เฉพาะ เนี่ย เหมือนเกี่ยวสายไฟดับปุ๊บเนี่ย มืดเห็นบ่ มืดตึ๊บ แล้วก็บ่รู้ว่าไฟฟ้าเพิ่นก็บ่ว่างงานแม่นบ่ครับ คือจั่งแบบอำเภอนึงเนี่ย มันก็บ่รู้ว่ามีจักตำบลน่ะ มันก็เป็นทุกตำบล เขาก็ต้องซ่อมเนี่ย เขาก็ต้องเห็นใจไฟฟ้าพร้อมเด้ อีกเรื่องนึงอะ เขาต้องเห็นใจไฟฟ้าพร้อมว่าเขาต้องมาซ่อยให้เฮาแบบนั้นแบบนี้จั่งซี้นะ ก็เลยแบบอยากเว้านะครับ ผู้ใดมีข้อคิดแนวทางที่แบบแก้ไขปัญหาได้ซ่อยกันนะครับ ลองคอมเมนต์ ลองมาคุยกันเบิ่งเนี่ย มันเดือดร้อนอีหลี
แล้วคิดว่าไฟดับทำไง
ครับผม นี่ เห็นไหม มีคนมาสัมภาษณ์อีก ก็ไฟดับก็เกิดเรื่องจาก ไอ้อะไรนะ รถแก่อ้อย บ้านเฮา มันไปหะสายไฟ รู้จักหะไหมครับ ภาษาอีสานวันละคำ หะ มันไปดาดไปตำ <laughs> เฮ้ย เนาะ เจ้าก็เลย นักข่าวก็ถามเก่งจังนะครับ
ถามได้คำเดียวเอง
เหรอครับผม โอเคนะครับผม ผมฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ แล้วก็เดี๋ยวลองอันผู้ใดเดือดร้อนเนี่ยก็ลองคอมเมนต์เข้ามาในใต้คลิปนะครับผม แล้วก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ไปให้เบิ่ง แล้วก็ช่วยกันแก้ไขปัญหานะครับ ธรรมดาละช่วงนั้นที่แบบเป็นเทศกาล ช่วงนี้ก็ฤดูเก็บเกี่ยวอ้อยนะครับ แล้วก็เฮาก็อยากให้พี่น้องน่ะก็ช่วยกันเนี่ย บ่อยากให้ไทบ้านเดือดร้อนแม่นบ่ครับ เฮาก็แม่นบ่ต้องใส่สูงเกินไปจั่งซี้นะ เฮาก็ฮู้เด้ ถ้าว่าระดับการเฮาแก่อ้อยทุกมื้อทุกมื้อ เฮาแก่อ้อยทุกปีทุกปีเนี่ย เฮาต้องฮู้อยู่แล้วว่า เออ แบบนี้มันสูงเกินไป พอแล้วเด้อ พอแล้ว อันนี้บ่แม่นว่ากูสิใส่เอาหลายส่ำใด กูแบบอยากได้นั่นได้นี่นะครับ โอ้ย คำว่ากูก็ขอโทษนะครับผม ถ้าว่าบางทีเฮาเว้าเฮาหลุดปากไปเนาะ มันเคยชินไหม ในคือแบบ โอ้ เว้าบ่สุภาพ เว้าบ่เพราะนะครับเนาะ ผมแต่ขอโทษในคำที่เพราะบ่สุภาพนะครับ มันอินไง มันอินในเรื่องที่แบบเนี่ย มันน่าโมโหนะครับผม ก็เลยแบบ โอ้ย เว้าใส่ก็บ่ได้นะครับ ผู้ใดมีอันแบบข้อมูล ผมอยากร้องเรียนเลยล่ะ ผมว่าแต่ว่า เออ เราก็แบบมีข้อมูลมาปรึกษากันนะครับ เฮาสิช่วยกันแก้ไขปัญหานี้ได้แบบใดนะครับผม ในแต่ละปีมีทุกปีครับเนี่ย วันนี้เนี่ย ทีแรกว่าจะบ่เฮ็ดนะครับ แล้วก็เลย เออ เอาอัดคลิปคุยกัน ลองมีข้อแนะนำแต่ละหม่องแต่ละหม่องนะ คุยกันนะครับ ครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย มีเท่านี้แหละครับผม ครับ